สวัสดีค่ะเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาร้อยลูกปัดนะคะสร้อยข้อมือจากลูกปัด จะร้อยตามแบบที่เห็นที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ลูกปัดรุ่นนี้จะไซส์ใหญ่ขึ้นเนาะสำหรับสาวๆที่ชอบอาลูกปัดไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น elastic นะคะ เป็นเส้นยืดๆ จะใหญ่หน่อยนิดนึงเพื่อป้องกันการขาดนะคะ ความยาวก็ตามข้อมือของเพื่อนๆเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะคะ สีขาว อันใหญ่ แล้วก็ตามด้วยอันเล็กนะคะ สองอัน ค่ะ แล้วก็จะเป็นสีฟ้าและสีน้ำเงินนะคะ สี่เม็ด เพื่อนๆสามารถร้อยตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีชมพูอันใหญ่นะคะ สีฟ้าอีกสี่เม็ดจ้ะ ก็สีขาวนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองใส่ดูนะคะ ว่าพอดีหรือเปล่า นี่ค่ะ โอเคอยู่ค่ะ แล้วก็มัดนะคะ มัดสักประมาณ สองสาม ครั้ง เพื่อกันหลุดค่ะ นี่ค่ะ แล้วค่อยตัดด้ายนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ